อ่ะที่พูดมาก็ยังสรุปไม่ได้ ก็มาดูที่ยิม ยิมน่าจะเห็นชัดกว่า เพราะแต่รู้สึกเอ่อเหมือนเลเวลเกรดจะ up ขึ้นนะทุกคน จากเลเวลยี่สิบสี่น่าจะเป็นเลเวลเท่าไหร่ up ได้สูงสุด สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ patch ใหม่ของคริสต์มาสก็ ตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยทุกคนก็น่าจะเป็นตัวละครใหม่ทุกคน ก็ตัวละครใหม่มีนามชื่อว่าอเล็กเซ ก็วิธีเอามันก็ต้องปลดล็อกทองแม่งไม่ได้ให้ฟรีด้วยทุกคน โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลึกๆกันว่าค่า base stat เนี่ยว่าจะต่างกับตัวอื่นไหม อ่า ก็ดูจากเดียโก้ยังครองอันดับหนึ่งอยู่เรื่อง damage ส่วนอเล็กเซกับโคจิ คล้ายกันแต่เหมือนอเล็กเซ damage จะน้อยกว่าโคจิหน่อยหนึ่ง ซึ่งทีทัศกับโทมัสก็ตัดทิ้งไปเลยทุกคน แม่งคนละเกรดกันเลย แต่สิ่งที่คล้ายกันจินโคจิอเล็กเซนะทุกคน สามตัวนี้ ซึ่งมีความคล้ายจิน ต่างกับจินไม่เยอะเลย อ่ะแต่ดูแล้ว damage โคจิอเล็กเซ damage เยอะกัน speed ก็ไม่ค่อยต่างกับโคจิเท่าไหร่ แต่ส่วนจินเนี่ยมีความต่าง damage ต่างกัน speed ก็อเล็กเซน่าจะเร็วกว่า อ่ะที่พูดมาก็ยังสรุปไม่ได้ ก็มาดูที่ยิม ยิมน่าจะเห็นชัดกว่า เพราะเอ่อ base stat เนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกับยิมนะทุกคนว่าถ้ายิ่งยิมเวลสองห้าร้อยยี่สิบเนี่ยคือ max แล้ว บางตัวมันจะไม่ได้ max ห้าร้อยยี่สิบ max ห้าร้อยสิบมั่งสี่ร้อยเก้าสิบมั่งห้าร้อยมั่งแล้วแต่ทุกคน แต่ดูจาก uppercut พลังกับ speed เนี่ย ต่างกันเลยห้าร้อยสิบเวล max ห้าร้อยสิบนะทุกคน speed โคจิยังน้อยกว่าเลยทุกคนแต่ damage speed โคจิดีกว่า อืมอเล็กเซดีกว่าจินแน่นอนทุกคน เพราะ uppercut speed เร็วกว่าจินสิบเลเวล โคจิก็ speed น้อยกว่า แต่ด้วยความแรงเยอะกว่า ส่วนเดียโก้เดียโก้ไงแม่งก็นำมาทุกคน ผมเชียร์เดียโก้เหมือนเดิม อเล็กเซก็โหดกว่าจิน แต่ยัง drop กว่าโคจิกับ เฮ้ย มันเทียบแทบเทียบกับโคจิได้เลยนะ คล้ายๆกันเลย แต่ถ้าเรื่องพลังโจมตีก็คงต้องเป็น เอ่อเดียโก้เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้ขอ อัปเกรดก่อนทุกคน มาก็มาอัพยิมกันต่อทุกคน อันนี้ผมจะไขว้กันรู้สึกน่าจะไขว้ผิดต้องเป็นสลับพลังเร็วแล้วก็เลือดพลังเร็วแต่ถ้าพลังต้นกับพลังท้ายรู้สึก มันจะไม่ได้ทุกคนเพราะเลเวลมัน มันห้าร้อยสิบพอดี อัพอย่างนี้จะมันจะ balance กันเยอะ balance กันดีกว่า เอาล่ะทุกคนยิมก็พังหมดแล้วตอนนี้ก็อัพอะไรต่อไม่ได้แล้วมันไขว้กันไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้ยิม ก็มาดูคอนเรคชั่น โอ้โหอเล็กเซ่กูโอ้ทุกคนแม่งศูนย์หมดเลยต้องมาเริ่มต้นใหม่กัน แต่รู้สึกเอ่อเหมือนเลเวลเกรดจะอัพขึ้นนะทุกคนจากเลเวลยี่สิบสี่น่าจะเป็นเลเวลเท่าไหร่อัพได้สูงสุด สูงสุดเท่าไหร่เอ่ย ก็สูงสุดเลเวลสามสิบสองแต่ รู้สึก speed กับ reflex ลดความเร็วลด reflex จะไม่เพิ่มขึ้นเท่าเดิมจะเป็นเพิ่ม speed เอ้ยจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน แล้วก็เลือด อืม น่าจะเพิ่มเหมือนกันหมดเลย เอาละก็มาดูเสื้อผ้ากันหน่อย เสื้อผ้ามีอะไรให้ใส่บ้าง โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ต้องไปหาใหม่หมดเลย โอ้โห แม่งเริ่ม เริ่มนับหนึ่งเลย เหนื่อยเลยเนี่ย ถ้าปั้นตัวนี้บอกเลย ก็ชุดเชิ้ตกางเกงก็น่าจะใส่ได้ แต่ไอตัวหน้ากับหมวกนี่รู้สึกต้องไปหาใหม่อีกแล้ว โอ้โห เหนื่อยนะเนี่ย เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแกก็อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ